สวัสดีจ้า มื้อนี้มาทำสวนกัน ว่างจากทำงานโรงงานก็ลงสวนกันจ้า ขุดหญ้าให้แพะกัน อันนี้คือต้นไม้หลังจากหิมะตกไปแล้ว มันจะผลัดใบออกนะจ๊ะ นี่คือตัวเริ่มต้น
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่คือแพะที่เราเอาหญ้ามาให้นะจ๊ะ มีสี่ตัว
หัวอยู่บ่ทันสวงอยู่
อันนี้ก็ปูผ้ายางให้กับต้นไม้
ถามมันต่อไป
บ่ให้มันหญ้ามันคลุมเฮานะจ๊ะ บรรยากาศดี ลมพัดเย็นวือๆ เลย ช่วงนี้ก็มีการดำนาของเกาหลีแล้วจ้ะ ไปไกลๆ เขาจะมีเครื่องดำนาของเขานะจ๊ะ เทคโนโลยีมันไปหลายแล้วช่วงนี้ มาดูผู้ชายเฒ่าแก่กำลังปูผ้ายางกันอยู่ข้างล่าง นี่คือพื้นที่สวน แล้วก็นี่คือทุ่งนานะจ๊ะ กว้างมากเลยของเกาหลี แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง จั่งใดคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ติดตามกันดูชีวิตในเกาหลีในคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า